กันน้ำเปล่าโกโปเปล่า
ไม่โกง
มา
มันไม่กลับเลย
อ่ารอหลวงพ่อเลย เฮ้ยผมไม่ได้ละ หารายได้พิเศษเนี่ยเดี๋ยวข้ามฟากเนี่ย
ให้กับ ท่านผู้นำไม่ว่าจะเป็นด่านที่ท่าตำหนักและด่านในตำบลหมู่บ้านด้วยความสำคัญของกำนันแล้วก็ได้รับผลกระทบในเรื่องดังกล่าวเช่นเดียวกันแต่ได้เสียสละในทุกๆเรื่องในเรื่องของการทำงานต่างๆทำให้ท่านมองถึงว่าวันนี้สถานการณ์ไป เป็นขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ด้วยนะครับอันนี้ก็ขออนุญาตกราบเรียนท่านผู้บังคับการซึ่งได้กรุณามาเป็นประธาน ผมในนามท่านตามมาเลยครับทั้งสามท่าน สอง เข้ามาทีละสองท่านครับเข้ามาทีละสองท่าน สองลุกตามเลยครับลุกตามเลย ไม่ไม่ต้องลงไม่ต้องรอตำบลไหนครับเข้าได้เลยครับ ที่ผู้กำกับครับ วนทางขวานิดนึงนะครับจะได้ไม่ ของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีของเราด้วยนะครับ เด็กเลิศนะครับได้กรุณา ได้พบปะกับพี่น้องกำนันที่บ้านของอำเภอนครชัยศรีครับขออนุญาตกับเรียนครับ
ตำบล สามตำบลนะครับ สี่ตำบลนะครับทุกท่านนะครับแล้วขออภัยที่ไม่บางท่านที่ไม่ได้เอ่ยนาม เนื่องจาก ทาง ประชาชน นะครับก็ส่วนใหญ่ของประเทศนะครับได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของ เชื้อไวรัสโคโรนา สองศูนย์หนึ่งเก้า หรือโควิด สิบเก้า นะครับก็เป็นผลให้ทางราชการจะต้องออกมาตรการต่างๆนะครับอาจจะไปกระทบต่อต่อความเป็นอยู่ต่อการประกอบอาชีพของประชาชนเป็นส่วนใหญ่ รัฐบาลก็มี เขาเรียกว่าประกาศใช้พระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินประกอบกับทางจังหวัดก็มีคณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อ ได้มีคำสั่งต่างๆที่ ระงับเพื่อจะระงับยับยั้งการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาต่างจังหวัดนะครับท่านผู้ว่าก็สั่งว่าจะต้องมีการคัดกรอง มีเชื้อมาหรือไม่นะครับก็มี ได้ได้รับความร่วมมือร่วมใจจากตำรวจทหารฝ่ายปกครอง และส่วนอื่นๆนะครับสาธารณสุขด้วยนะครับร่วมกันปฏิบัติหน้าที่จนรัฐบาลก็ประกาศว่าเราสามารถ ควบคุมโรคได้นะครับแต่ถึงแม้ว่าจะ ยังไม่หมดสิ้นไปจากเมืองไทยนะครับแต่เราก็อยู่ในภาวะที่เราสามารถควบคุมเชื้อโรคได้นะครับก็มีมาตรการผ่อนปลนมาจนถึงวันนี้เป็นมาตรการผ่อนปลน ในระยะที่สามแล้วนะครับก็ ก็ยังคงไว้ซึ่งซึ่ง การออกนอกเคหสถานในเวลากลางคืนหลังเวลาห้าทุ่มจนถึงตีสามก็ยังคงห้ามอยู่เว้นแต่มีเหตุจำเป็นหรือ เอ่อเข้าข้อของตำบลก็ยังมีด่านชุมชนด่านตำบลของกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับแต่ถนนหลักเนี่ยก็จะมีเฉพาะทหารตำรวจ ดูแลก็ได้รับมอบหมายจากทางจังหวัดคือผู้ว่าราชการจังหวัดให้เป็นตัวแทน ของของหัวหน้าส่วนราชการที่รับผิดชอบตำบลอำเภอนี้นะครับให้มามอบให้มามอบสิ่งของต่างๆเพื่อเพื่อ